บ่าวโจ้เลื่อนไปเห็นคลิปนี้แล้วช็อกเหมือนกันนะ
ครับ อือฮึ
เรียกได้ว่าโพสต์หัวก็คือช็อกวงการ
อืม
พ่อวีรพงษ์ศิลปินภูไทย วิจารณ์หนัก ห่วงอนาคตวง
อืม
งานลดลง
อืม
มีข่าวกระแสลบ
อืม
แฟนคลับลั่นจะรอดไหม
อืม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อือฮึ
ทำไมเราตกข่าวเหรอ หรือยังไง
อืมอ๋อมีช่องหนึ่งได้ลงไว้ใช่ไหมครับ
นะคะก็ คือได้ลงนะคะ
อือฮึ
เป็น
ลงข่าวไว้
หัวข้อนี้ไว้นะคะ เราก็เอ๊ะ แอบตกใจช็อกเหมือนกัน
อือฮึ
ช็อกเราก็ช็อกเองเหมือนกันเนาะ
อ่ะ ครับผม อ่ะด้วยกระแสข่าวนะครับในตอนนี้นะครับผมหลังจากเปิดฤดูกาลปี
อืม
2567 ถึง 2568 มาเนี่ย
ค่ะ
ได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งพอดีเนาะหมอลำศิลปินภูไทยนะครับก็ช่วงนี้นะครับมีกระแสว่ามีการโยกย้ายหรือมีการลงเนี่ยกันหลายคน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเป็นข่าวลือ ทีนี้ทางเมื่อวานหรือวันก่อนเนาะทางพ่อวีรพงศ์นะครับก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงแล้วนะครับว่ามีศิลปินลงจริงนะครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลส่วนตัวนั่นแหละด้วยเหตุผลต่างๆนานานี่แหละ
ค่ะ
ลงจริงประมาณ5คน
ค่ะ
เนาะประมาณ5คนแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าการลงครั้งนี้นะครับทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ทุกโชว์เนี่ยมีคนแทน อยู่แล้วเขาได้ เขาเรียกว่า standby ไว้หมดแล้วนะครับ
ใช่
ไม่กระทบใดๆต่องานแน่นอนนะครับการขึ้นลงของศิลปินในครั้งนี้นะแต่ก็ตกใจอยู่นะว่าลงพร้อมกัน5คนเลยมันถือว่ามันเป็นเรื่องช็อกมากเลยนะสีในวงการหมอลำนะ
ค่ะ แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันเพิ่งเปิดฤดูกาลมาเอง
ไม่ถึงเดือนนะ
เออเดือนประมาณนั้นไม่ถึงเดือนนั่นแหละ
ประมาณไม่ถึงเดือน
อืม
แต่ก็เนาะ ก็พอเราได้เห็นนะคะ
อืม
หัวข้อนี้แล้วก็ตกใจในหัวเฉยๆแหละแต่พอเข้าไปรับชมในคลิปนะคะก็เป็นคลิปที่พ่อวีนะคะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
ได้ไลฟ์สดนี่แหละ แล้วก็พูดถึงประเด็นที่
อืม ครับ
แฟนคลับนะคะต่างสอบถามเข้ามาเยอะ
อืม
ซึ่งทีแรกทางด้านพ่อวีรพงษ์เนี่ยไม่ออกมาพูดหรอกเพราะว่าด้วยความที่มันขึ้นลงเป็นธรรมดานะคะเป็นเรื่องภายใน
ครับ อืมอืมอืม
แต่ด้วยกระแสที่แฟนคลับก็แอบเป็นห่วงว่าตอนนี้กระแสวงติดลบนะ
ครับ อ
พ่อก็เลยต้องออกืมาพูดชี้แจงแล้วยิ่งกระแสก็คือตกไปที่น้องคอปเตอร์
ม
โดยที่น้องไม่ได้ทำอะไรเลยโดยที่น้อง
อืม อืมแมนแมนแมน
ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเลย แล้วก็เหมือนกับมีคนนะคะโยงไปนะคะว่า
อ่า แมนครับ
เขาออกเพราะว่าทางผู้บริหารดันแต่น้อง
อืม อื
ประมาณเนี้ย
มประมาณนี้คือ
บางคนก็ใช้แรงอยู่นะคำอะ
อืมพี่น้องครับ
คำใช้อะแรงมากอยู่ แต่ก็คือพ่อเองก็ออกมา
อืม
save นี่แหละมา
ครับ
save ทั้งวงทั้งน้องด้วยนะคะว่าไม่เกี่ยวเลย
ครับ
มัน
ครับ
อยู่ในข้อตกลงที่เขาอาจจะยอมรับไม่ได้กับตรงนี้
อืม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 คือ ทำไมต้องโยงแล้วทำไมต้องเหมือนใครจะขึ้นจะลงกูต้องหาคนผิดไว้อย่างนี้เหรอบ้าเหรอพี่น้องครับแล้วเด็กจะไปรู้เรื่องอะไรคุณก็ใช้วิจารณญาณหน่อยใช้ความคิดหน่อย จะไปเกี่ยวอะไรโยงไปทั่ว
แต่บอโจจะเดือดวันเนี้ย
ยูซื่อๆเอาเดือดเหรอพี่น้องยูซื่อๆกับสิให้น้องผิดให้ได้ติยูซื่อๆกับสิไปโยนนั่นโยนนี่ให้น้องให้ได้ติโอ้บ่คิดฮอดแน่พี่น้องครับ
แล้วใช้คำเนี่ยบางคำเนี่ยโอ้ ไปดมไหมไปดมดูไหมไปอยู่กับเขาไหมหรืออะไรยังไงเลยบางทีคลิปแค่สั้นๆก็หาว่าเขาเมินน้อง
แรงแรง อืม อือฮึ อืมนั่นแหละพี่น้องครับ
อุ้ยด้วยสีหน้าฉันก็บ่ได้ยิ้มตลอดเด้อพี่น้อง
บางคำ บางคำก็แรงเกินไปที่จะมาคอมเมนต์ผู้ใหญ่นะครับมาคอมเมนต์พูดกล่าวถึงเด็กนะครับพี่น้อง
อืม ค่ะ อืม
แล้วเนี่ยพอกระแสตอนช่วงเนี่ย2-3วันมาเนี้ยที่มีการได้ข่าวว่ามีการลงของศิลปินหลายคน บางคนก็คิดไปถึงว่าอ่ะ หรือว่าวงมีงานน้อย นี่
อืมงานลดลงเหรอ
พี่น้องครับหรือว่างานลดลงหรอศิลปินภูไทยมีงานน้อยหรอทำไม แล้วทำไม
ทำไมได้
เขาเรียกอะไรนักร้องหรือศิลปินในวงเนี่ยถึงแห่ลงกัน
ศิลปินไม่ลด
พี่น้องล่าสุดเมื่อวันก่อนเนาะเราได้มีการ
หลังจากที่พ่อวีไลฟ์จบนี่เราก็
พูดคุย
สายตรงค่ะ
สายตรงถึงทางผู้จัดการ
ค่ะ
โจ้เนาะผู้จัดการของศิลปินภูไทยนะครับก็ได้พูดถึงนี่แหละประเด็นถึงที่มีศิลปินลงแล้วก็ถามถึงคิวงานด้วยว่าฤดูกาลนี้กี่คิวงานแล้วคุณโจ้ก็บอกว่างานจ้างเนี่ยก็140บวกละ
ค่ะ ค่ะ คิวงานด้วย
งานเจ้าภาพนะส่วนงานด้วยเดินสายด้วยอะไรเอ่ยงานปิดวิกด้วยอะไรเงี้ยก็รวมๆกันเนี่ยงานของศิลปินภูไทยนะครับฤดูกาลนี้ตอนนี้นะครับเปิดฤดูกาลมา1เดือนนะ
ค่ะ
180คิวงานบวกแล้วนะครับ
อ่า
แล้ว
มีโอกาสที่จะเพิ่ม
ก็ยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าเพิ่งเปิดฤดูกาลเองเหลืออีกเวลาตั้ง 7-8 เดือนเจ้าภา
ใช่ไปจ้างหลังเวทีก็ได้
พประมาณว่างาน
ไปชมแล้ว ไปชมด้านหน้าเวทีแล้วก็อยากจะไปจ้างหลังเวทีก็มีนะคะก็
ครับ เจ้าภาพงานไฟไหม้ก็เยอะคำว่างานไฟไหม้คืออะไรงานด่วนงานเร็วสมมติจ้างวันนี้จะอีก2วันอาจ
มาด่วน
จะจ้างอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้าก็มีจะจ้างอีก2 วันนี้ก็มีถามว่าว่างหรือเปล่า
ค่ะ และทางวงเองก็เหมือนมีงานที่เหมือนกับจัดเองเพื่อที่จะให้มีรายได้ตรงนี้เพื่อ
ครับ อันนี้ก็คืองานเดินสายนั่นแหละ
ใช้งานใส่แล้วก็ มีรายได้ให้กับศิลปินด้วยนะเออ
ครับ นั่นแหละพี่น้องครับถ้าพูดถึงว่าศิลปินภูไทยงานน้อยลงไม่จริงครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าฤดูกาลนี้ที่เพิ่งเปิดฤดูกาลมาคิวงานเขาเยอะขึ้น
น่าจะเพิ่มด้วยซ้ำ
พี่น้องเจ้าฟังผมเด้อว่าคิวงานหมอลำเนี่ยรับมีวงไหนรับได้เกิน250คิวงานไหม
เนาะ
ยากนะต่อให้งานเต็มจริงๆนะมันก็ได้ไม่เกินนี้เพราะมันต้องมีวันเดินทางวันพักวันอะไรที่ต่างๆนานาเขาต้องมี
สถานที่ที่อาจจะแบบว่าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเขาก็รับอีกวันเดินทางไม่ได้นะเพราะไปไม่ทันอ่า
ครับ แล้ว หมอลำที่เขาติดท็อปนะที่บอกว่า เขาเรียกว่าคิวงานเยอะสุดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็อยู่ประมาณ200คิวงานนี่แหละ 200นิดๆ200คิวงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วซึ่งตอนนี้ศิลปินภูไทยเนี่ยเพิ่งเปิดฤดูกาลมาตอนนี้มีเจ้าภาพจองแล้วทำสัญญาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย180คิวงานถือว่าไม่ได้น้อยนะครับ
ไม่น้อยนะ
ไม่ได้น้อยแล้วมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกเผลอๆก็คือแต่ผมว่าแต่200ได้เลยเพราะอีกแค่20ก็200แล้วไง
อ่า
เจ้าภาพสนใจ
เวลา เพิ่
โทรสายตรงถึงพ่อวีได้เลยนะครับตอนนี้
งเดือน เพิ่งเดือนเองมันมีเวลาที่จะรับงานแล้วก็
อืม
ทาง มีผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพอะไรเงี้ยเขาก็ติดต่อมาเรื่อยๆเหมือนกันแต่ด้วยงานที่เป็นวันที่ไม่สะดวกไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทางเจ้าภาพเองเขาอยากได้วันนี้แต่คิวไม่ว่างอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ก็ยังมีโทรเข้ามา
นั่นแหละพี่น้องครับถ้าจะมาเรื่องแค่นี้จะไปคิดว่าโอ้วงเขาจะไปรอดไหมอะไรไหมอีแค่เรื่องตรงนี้พี่น้อง
ค่ะ อ่ะ
เพราะวีรพงษ์อ่ะ แกบริหารวงมาตั้งแต่กี่ปี
ค่ะ เนาะ
จนมาถึงตอนนี้ทำไมแกพาวงแกแบบว่า พังงาดได้ถึงตอนนี้แล้วทำไมปีนี้กลับมาแบบว่าทำเปิดวงมาเนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่อลังการถูกพูดถึงในหน้าสื่อในทุกแพลตฟอร์มเนี่ยพูดถึงศิลปินภูไทยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกระแสของวงมาดีมากครับปีนี้แล้วก็งานของวงผมคิดว่างานเขาเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เขาเยอะขึ้น
ค่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วเหมือนแบบจะมีอะไรในใจไหมอยากพูดไหมคลิปเนี้ยคือ
ก็ คือ
ด้วยกระแสที่บ่าวโจ้ตอนนี้ก็คือเห็นในหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เอ่ยหรือว่าในการลงคลิปของข่าวอื่นๆต่างๆมากมายแล้วเจอคอมเมนต์เอ่ยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
<laughs> อืม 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 ครับ อืม
ศูนย์กับศูนย์กับน้อยกับแบบ
คือ
เอ๊ะทำไมเขาคิดแบบนี้พิมพ์แบบนี้ได้ฮึอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆอ่ะ จริงๆเห็นมาหลายคอมเมนต์แล้วนะครับว่ามี คนกลุ่มนึงเนาะพยายามที่จะโยงดราม่าไม่ว่าจะเรื่องไหนเรื่องไหนโยงไปใส่ให้น้อง
ทั้งนั้นตัวเองก็เป็นผู้ใหญ่
จะโยงไปหาน้องจนให้ได้
ค่ะ
ซึ่งพอพ่อออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆก็ยังมุดน้ำดำดินโยงต่ออีกคือบทสนหลีสนแถบอย่างเลย เข้าใจบอว่าเขาว่าเบิ่งคลิปแต่กูบอฟังกูสิคอมเมนต์อย่างเดียวกูสิว่าอย่างเดียวว่าจังไดก็ว่าไปอืม
ก็คือเขาเรียกว่า ใช่ก็คืออย่างที่เขาบอกว่า ในส่วนที่วงที่เราชอบหรือคนที่เราชอบเขาโพสอะไรที่เป็นคอนเทนต์เขาก็ว่าคอนเทนต์ดีคอนเทนต์ให้คนติดตามแต่กับวงที่ไม่ชอบหรือคนที่ไม่ชอบโพสอะไรไปก็
อืม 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 ครับครับ อืม ครับ
เป็นประเด็นแทบเป็นประเด็นดราม่าไปเบิร์ดนะคะพี่น้อง
ครับผม เพราะฉะนั้นในสังคมอะครับพี่น้องมันก็ต้องมีทั้งชอบและไม่ชอบอยู่แล้วมีคนรักแล้วก็มีคนไม่รักเราอยู่แล้วนะครับจะไปบังคับให้ใครมารักเราทุกๆคนเลยก็เป็นไปไม่ได้
และมีอคติว่า
ถึงแม้ขนาดเนาะองค์พระศาสดาเองเนี่ยก็ยังมีมารมาผจญเลยก็ยังมีคนมาคอยอคติด้วยเลยแล้วเราล่ะปุถุชนธรรมดาแหมพี่น้องครับมันก็ต้องมีบ้างเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะอยู่ยังไงให้ได้ในโซเชียลจะอยู่ยังไงให้มันดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้อง
แล้วก็ยิ่งในบางคอมเมนต์เนาะที่มาอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์มของเราอย่างเงี้ยเราเองก็ต้องออกมา
อืม ครับ
save ศิลปินเหมือนกันซึ่งมันเป็นในส่วนที่เราต้อง
ครับ อ่า
ช่วยออกมาลงออกลงปกป้องตรงนี้ด้วยเพราะว่าเรานำเสนอคลิปนำเสนอข่าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับอืม
อยากให้ผู้ติดตามเราทุกท่านเนี่ยค่ะก็อยากให้ save ตัวเองด้วยในการพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ครับ ครับผมนั่นแหละครับพี่น้อง
รักกันไว้ใจเข้าใจเราไม่รักก็ไม่คอมเมนต์กันค่ะนะคะ
ครับ นี่แหละครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากหน่อยแล้วยิ่งมาคอมเมนต์เด็กด้วยพูดถึงเด็กแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ไปสู่รุ่นลูกแม่เนาะ
คิดถึงลูกถึงหลานเราหน่อยนะครับ
ใจเขาใจเรา
รักใครชอบใครรักวงไหนเราไปเชียร์วงนั้นดีกว่า แล้วถ้ารักศิลปินภูไทก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเนาะก็ขอให้คิวงานปังๆ
ค่ะ
เต็มตลอดทั้งฤดูกาลขอให้ 200 บวกคิวงานไปเลยครับพ่อ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าบอสมาร์คทำได้ เพราะว่าปีนี้บอสมาร์คขึ้นมานั่งเป็นผู้บริหารแล้วเปลี่ยนป้ายด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนป้ายจากวีระพงษ์วงศิลป์ขึ้นมาเป็นมาร์คแล้วนะ มาร์ควงศิลป์แล้วนะ ก็ขออวยพรให้ปังๆเลยนะครับเชื่อว่าทำได้แน่นอนพ่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปล่อย ความรู้ให้หมดละ ให้ความรู้ไปหมดละ
อืม
พ่อทำไว้ให้ละ ให้ความรู้ไปหมดละ และเชื่อว่าปังแน่นอน เพราะว่าผู้บริหารรุ่นใหม่เขาจะมีแนวคิดที่ รุ่นแบบว่าสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วย
ผสมผสานอืมค่ะ
อิง รักษาความเอกลักษณ์รักษาเอกลักษณ์ความแบบว่าความเก่าความเป็นหมอลำรักษามรดกหมอลำอยู่แต่มาผสมผสานกับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ กับแนวคิดสมัยใหม่ เชื่อว่าศิลปินภูไทจะต้องปังแน่นอนครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ